สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญดาวมูล่าค่ะ เป็นนิสิตปริญญาโทคณะอาสหเวชศาสตร์ค่ะ ก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัวหลอดเก็บเลือดอินโนเมดที่ปกติเราไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ก็จะใช้หลอดในการเจาะเก็บเลือดอย่างน้อยถึง สาม หลอดก็คืออามีตรวจสารชีวเคมีน้ำตาล แล้วก็ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ส่วนงานวิจัยนี้ก็คือเป็นร่วมกับทางอาจารย์วันวิสา
อืม
นะคะก็คือจะใช้เป็นหลอดเดียวที่เป็นสีเขียว แทนการใช้ถึง สาม หลอดเลยก็คือมีสีสีม่วง สีเทา แล้วก็สีเขียวปกติอะค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วยลดปริมาณขยะติดเชื้อในโรงพยาบาล ลดปริมาณเลือดของผู้ป่วยลง แล้วก็ลดการนำเข้าจากต่างประเทศด้วยค่ะ ตอนนี้มีตอนนี้ก็คือถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคเอกชน
อืม
มีการนำไปใช้ในโรงพยาบาลประมาณ ห้าสิบสาม โรงพยาบาลในประเทศไทยแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนนี้ที่เรามีความสนใจมาแบบศึกษาต่อในระดับปริญญาโทของคณะสหเวชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเห็นมันมีอะไรที่มันน่าสนใจตรงนี้ครับที่เรามาศึกษา
ตอนก็คือเหมือนตัวเทคโนโลยีตัวนี้ค่ะ มันจะสามารถช่วยในเรื่องของการลดการนำเข้า แล้วก็เป็นการลดปริมาณ แล้วก็ลดในเรื่องของ อาร์ ยู ของโรงพยาบาลด้วยที่การใช้ลดขยะติดเชื้อด้วย
อืม
แล้วก็ลดงบประมาณของโรงพยาบาล แล้วก็เป็นต่อยอดจากภาคเอกชนด้วยค่ะพอดีทำงานอยู่ภาคเอกชน
อืม
แล้วก็นำตัวงานวิจัยนี้ไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ต่อที่จะผลิตแล้วก็จำหน่ายต่อค่ะ
อืมครับอันนี้เราดูในเรื่องของที่อย่างเช่นจากเดิมที่เราใช้สามหลอดเหมือนเหลือแค่หลอดเดียวเนี่ยเรื่องของขยะอะไรเราลดปัญหาตรงนั้นลงได้มากไหมครับ
ลดได้มากค่ะ ก็คือลดได้ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเราได้ทำการวิจัยที่โรงพยาบาลที่เกาะสมุยด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือโรงพยาบาลเกาะสมุยก็คือลดปริมาณการขยะติดเชื้อ
อืม
แล้วก็ลดการขนส่งที่เป็นขยะติดเชื้อที่เอามากำจัดข้างนอกเกาะด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทางคณะแล้วก็หน่วย support ที่เรื่องของทุนบพขค่ะ แล้วก็
อืม
ทางบริษัท วี เมด Lab ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ที่ที่สนับสนุนตัวการงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ